เสี่ยวหมี่ทำได้อีกแล้วนะ ถูกและดีเสี่ยวหมี่จัดให้ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับสันเชิญสันเสริญนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนอีกแล้วเกี่ยวกับรูปจริงแล้วก็ตัวจริงนะครับของเจ้าตัว Xiaomi Mi 10 นะครับเป็น Youth Edition นะครับ ตัวนี้เนี่ยคล้ายๆว่าจะเป็น Zoom Edition เพราะว่าซูมเข้าไปได้สูงสุดถึง 50x ทีเดียว แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดจะมาพูดถึงที่น่าตื่นเต้นที่สุดเนี่ยเสี่ยวหมี่เขาทำราคาได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเปิดตัวออกมาที่จีนนะครับ เป็น 2,099 หยวน ก็คือถ้าเทียบเป็นเงินไทยเนี่ยราคาไม่ถึง 10,000 บาทแล้วอะ่ะ แล้วได้ 50x zoom นะครับ ก็คือเป็น 5x optical zoom ด้วย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกทุกคนก่อนว่ามันเป็น mid range นะครับ ก็คือเป็นสมาร์ทโฟนสเปคระดับกลาง แต่ว่าทำมาได้ถึงขนาดนี้แล้วก็ใส่เจ้าตัวระบบกล้องมาได้ถึงขนาดนี้ในราคานี้เนี่ย คือ ไม่ซื้อไม่ได้อะจริงๆซีเรียสต่ำหมื่นอะ คือถ้าถามผมเนี่ยสเปคระดับนี้เนี่ยนะครับ Snapdragon 765 ซึ่งก็ถือว่าเป็นท็อป ใน ชิปเซ็ตระดับกลางนะครับ ส่วนกล้องเนี่ยกล้องหลังมีมาให้ 4 ตัว แล้วก็สกรีนเนี่ยเป็น AMOLED ด้วยนะครับ คือจริงๆ คือทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเกือบ perfect แล้ว แต่นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับเจ้าตัว flagship เรือธงนะครับ อย่างพวก Snapdragon 865 ซึ่งมันทำมาเจาะคนละตลาดกันนะครับ แล้วส่วนที่ทุกคนเนี่ยอยากจะเห็นรูปจริงแล้วก็ตัวจริงของมันเนี่ยไม่ต้องไปดูที่อื่นมาดูที่นี่ได้เลย ผมจะใส่ข้อมูลนะครับทั้งหมดเอาไว้ตรงนี้เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่ง อ้าวทีนี้เรามาคุยกันเรื่องของหน้าตาของมันนิดหน่อยนะครับ คือหน้าตาเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนพวก mid range มือถือระดับกลางทั่วไปนะครับ คือสิ่งที่มันขัดหูขัดตาผมนะ ส่วนตัวผมเองที่สุดก็คือตัว notch เล็กๆ ตรงกลางที่เขาบอกว่าเป็น U shape เป็นติ่งหยดน้ำ ตรงนั้นน่ะคือถามผมเองมันค่อนข้างที่จะล้าสมัยนิดนึงนะครับ แต่เทียบด้วยสเปคแล้วก็ราคานี้เนี่ยผมรับได้ส่วนเจ้าตัวตรงก้นเนี่ย bezel ที่เหมือนค่อนข้างที่จะขอบหนาพอสมควร แต่ส่วนตัวผมเองผมไม่ว่าอะไรแต่ผมติดใจแค่ตรง U shape เท่านั้นเอง U shape notch ตรงที่เป็น selfie camera นะครับ ส่วนในเรื่องของตัว refresh rate นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือตามสไตล์ของ mid range ก็คือเขาจะใส่มาให้แค่ 60 Hz refresh rate ถ้าเกิดว่าทุกคนจะไปหาเจ้าตัว 120 Hz refresh rate เนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ในรุ่นนี้เราต้องไปขยับไปรุ่นที่มันสูงขึ้นมาหน่อยนะครับนี้สีเนี่ยที่จะมีให้เราเลือกเนี่ยนะครับ ก็จะมีมาด้วยกัน 3 สีก็คือสีดำแต่ว่ามันจะเป็นสีดำแบบค่อนข้างที่จะเป็น glossy นิดนึงนะครับ ก็bling bling หน่อยแต่ว่ามันก็จะเวลาเราพวกรอยนิ้วมืออะไรเงี้ยมันก็จะติดง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็มีสีน้ำเงิน นะครับ แล้วก็มีสี glow ส่วนตัวผมเองเนี่ยจะชอบสี glow มากสุด เพราะว่าเวลาที่อยู่ในแสงเนี่ยแสงบางจังหวะเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีของมันเหมือนเป็นมือถือใหม่เลยนะครับ ขนาดของหน้าจอดีกว่านะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 6.6 นิ้ว ซึ่งโอเคนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ใช้ Xiaomi เหมือนกัน 6.67 นิ้ว ซึ่งเวลาจับเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะถนัดมือ แล้วก็ตัวนี้นี่ยังรองรับเจ้าตัว HDR 10 นะครับ เวลาที่เราจะดูหนังเนี่ยก็สบายๆ กระจกด้านหน้าก็จะเป็น Gorilla Glass 5 นะครับ ซึ่งก็โอเค ก็สเปคปกติ และตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบจริงๆเนี่ยน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้เบาลงพอสมควรนะครับ เพราะว่าเขาใช้หน้าจอแบบ AMOLED AMOLED เนี่ยจะใช้ตัวส่วนประกอบน้อยกว่าเจ้าตัว LCD นะครับทำให้น้ำหนักเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเบาลง แล้วก็มาคุยกันถึงเรื่องfast charge หน่อย ตัวนี้ fast charge อยู่ที่ 22 วัตต์ fast charge นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะใช้ได้ ถ้าเทียบกับตัวแบตเตอรี่ของมันแบตเตอรี่จะให้มาอยู่ที่ประมาณ 4,000 บวกบวกนิดหน่อยนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องตัว fast charge เนี่ยเขาให้ 22 วัตต์มาเนี่ยก็เยอะพอแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเรามาดูในมือถือที่กำลังสมาร์ทโฟนที่จะเปิดใหม่นะครับ ก็คือเจ้า Pixel 4a เนี่ยเขาให้ fast charge มาแค่ 18 วัตต์เท่านั้นเอง แล้วคราวนี้เราก็จะ move มาคุยในเรื่องของเรื่องกล้องบ้าง กล้องเนี่ยให้มา 4 ตัวนะครับ แต่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือตัว periscope 5x นะครับ optical zoom แต่ตัวนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยอาจจะคาดหวังให้มันเนี่ยสามารถเทียบหรือว่าสู้ได้กับพวกP30 Pro หรือเปล่า หรือว่า P40 Pro หรือเปล่า คือเราอย่าไปคาดหวังมากนะครับ เพราะว่าคืออันนั้นเนี่ยเขาเป็น flagship นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยมันเป็น mid range ซึ่งราคามาได้ขนาดนี้นี่ก็รักแล้วอะส่วนเวลาที่เราจะใช้โหมดกล้องเนี่ยนะครับ เวลาที่เราจะถ่ายรูปเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือก 3 เลนส์นะครับ ก็คือเลนส์ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นเซ็นเซอร์หลักนะครับ 48 ล้านเมกะพิกเซล IMX 582 ส่วนถ้าเกิดว่าเรา มันจะมีให้เราเลือกอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 5 เป็น 5 times zoom เป็น optical แล้วก็จะมีตัว ultra wide มาให้เรานะครับเลือก ส่วนกล้องตัวสุดท้ายเนี่ยที่ยังไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็คือ macro lens นะครับ ซึ่ง macro lens สมัยก่อนเนี่ยมันก็ยังใช้ไม่ค่อยได้ แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยเราจะต้องมารอดูว่าถ้าเกิดว่า camera test นะครับเขาจะทำได้ดีมากแค่ไหนเราก็ต้องมารอลุ้นกัน แล้วก็สิ่งที่ผมรักทุกอย่างรักที่สุดนะครับ เกี่ยวกับเจ้ามือถือเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือด้านบนเนี่ยเขาก็ยังมี headphone jack มาให้เราอยู่ เวลาที่เราจะทำงานหรือว่าเวลาที่เราจะฟังเพลง คือมันสะดวกกว่าเจ้าตัว ใช้แค่ USB Type C แล้วก็ใช้ตัวแปลงนะครับ ตรงนี้แหละที่ผมไม่ค่อยชอบ แล้วส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัวลำโพง แล้วก็เป็นตัว USB charging port นะครับ เป็น USB C เสียงที่ออกมาจากลำโพงเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าเสียดายนิดนึงก็คือตัวนี้เนี่ยเป็น mono system ก็คือลำโพงนี่จะออกแค่ตัวท้ายอย่างเดียวนะครับ จะไม่ได้ออกที่ตัวด้านบนหูฟัง คือถ้าถามว่าตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างกับเจ้า Mi Note 10 มากแค่ไหน เราต้องมาดูก่อนว่าเจ้าตัว Mi Note 10 ในคราวนั้นเนี่ยนะครับเขาต้องการที่จะทำให้มันเป็นเหมือนพรีเมียม นะครับเป็นพรีเมียมที่อยู่ใน mid range อยู่ในสมาร์ทโฟนระดับกลางนะครับคือฉะนั้นคือพวกวัสดุต่างๆเนี่ยเขาใช้ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็กล้องเนี่ยเซ็นเซอร์กล้องที่ให้มาถึง 108 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ส่วน จะมีขายที่ไหนบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่เขาเปิดตัวในจีนเนี่ยเขาใช้ชื่อคำว่า Mi 10 Youth Edition นะครับ แต่ว่าเขาคาดการณ์กันไว้ว่าถ้าเกิดออกจากประเทศไปเนี่ยมาขายที่ไทยหรือว่าขายที่ประเทศอื่นๆเนี่ย น่าจะเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็คือชื่ออาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อ Mi 10 Lite Zoom Edition นะครับ สรุปแล้วผมว่าเป็นมือถือที่น่าใช้มากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะรอดูรีวิวเนี่ย ผมจะพยายามหาเจ้าตัวนี้มา เพราะว่าคิดว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ในเรดาร์ของผมเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า วันนี้สันเสริญสันเสริญก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ใส่หน้ากากล้างมือนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์ subscribe